โอเคก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้พี่กายก็จะมาสอนตัดต่อคลิปที่พี่กายเปิดให้ดูช่วงต้นนะครับผมแอปที่พี่กายจะใช้ทำในคลิปนี้ก็จะมีแอป CapCut หรือแอป จีนนะครับผมแล้วก็แอป Alight Motion นะครับผมนะก็กดปุ่มบวกตรงนี้เลยนะครับผมถ้าเราอยู่หน้าแอป CapCut นะครับผม หรือหน้าแอป จีนนะก็กดตรงนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับโอเคนะครับผมพอเราบวกคลิปวิดีโอกับรูปภาพของเราได้แบบนี้แล้วนะครับผมนี่เลยมันก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็ให้เราไปบวกคลิปเสียงมานะครับผมก็คือคลิปเสียงก็กดปุ่มบวกตรงนี้นะครับผมโอเคนะครับผมแล้วก็ เลือกเป็นไฟล์วิดีโอตรงนี้นะครับผมอ่าพอเลือกไฟล์เข้าไปแล้วมันก็จะมีวิดีโอขึ้นมานะครับผมแล้วก็ เลือกวิดีโอที่มันมีเสียงเพลงที่เราต้องการนะครับผมพอเราเลือกมาแบบนี้แล้วนะครับผมเราก็มากดตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะปิดเสียงไว้นะโอเคนะครับผมแล้วเราก็มากดตรงรูปภาพตรงนี้นะครับผมแล้วก็มากดที่ตรงนี้นะครับโอเค แล้วก็ ทำการขยายมันออกมานะครับผมขยายออกมาแบบนี้เลยให้เท่ากับเสียงเพลงนะ พอขยายมาแบบนี้เราก็มาปรับตรงนี้นะครับผมโอเคนะครับมาปรับให้มันเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็เป็น หกสิบ นะครับ แล้วก็กดปุ่มสีแดงๆตรงนี้ไปเลยนะครับผมโอเคกดเข้าไปเลย โอเคนะครับหลังจากที่เราไปทำการบันทึกในแอป CapCut หรือแอปจีนเสร็จแล้วนะครับผมเราก็มาที่หน้าแอป Alight Motion นะครับผมนี่ก็คือชื่อแอปนะครับ ของผมก็จะเป็นเวอร์ชัน สามจุดห้า นะครับผมนะ มือถือที่ใช้ก็ Realme ห้า ไอ นะครับเห็นคนถามเข้ามาเยอะมากนะครับผมก็ให้ทุกคนนะครับกดปุ่มบวกสีเขียวด้านล่างเลยนะครับผมโอเคนะครับกดเข้าไปเลย แล้วก็เลือกขนาดตามคลิปวิดีโอของเรานะครับผมนี่ครับเป็นแนวตั้งก็เอาแนวตั้งนะครับผมผมก็จะเป็นแนวนอนปรับตามนี้เลยนะครับผมพอปรับเสร็จก็กดเข้าไปที่ตรงนี้เลยนะครับโอเคกดเข้าไปเลย แล้วก็มากดปุ่มบวกสีเขียวตรงนี้นะครับผมอ่ากดขึ้นมาปุ๊บแล้วก็มาเลือกเป็นไฟล์วิดีโอนะครับผมพอเราได้คลิปวิดีโอแบบนี้แล้วนะครับผมเราก็มากดปุ่มบวกสีเขียวตรงนี้อีกครั้งนะครับผมโอเค แล้วก็มาเลือกที่ตรงนี้นะครับผมโอเคนะครับผมเลือกปุ๊บ พอเลือกตรงนี้เราก็อ่ามาแตะตรง layer สีชมพูแล้วนะครับผมของใครจะเป็นสีเขียวสีแล้วก็แตะไปเลยนะครับผมตรง layer ที่เราบวกมานะแล้วมันก็จะมีไอ้จุดขาวๆพวกนี้นะครับผมนี่ขึ้นมาแล้วก็กดตรงจุดขาวๆนะแล้วก็ดึงมันขึ้นมาให้เต็มจอครับผมโอเคพอเราขยายมาแบบนี้แล้วนะครับผมเราก็ กดมาตรงนี้นะครับผมนี่กดมาตรงนี้นะครับผมโอเคปุ๊บแบบนี้นะครับผมแล้วก็มาแตะที่ตรง layer สีชมพูนะครับผมโอเค นะครับแล้วก็มากดตรงนี้นะโอเคปุ๊บแบบนี้นะครับผมให้มันเต็มหน้าจอแบบนี้เลยนะ พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็มากดตรง layer สีชมพูนะครับผมอ่าแล้วก็มาที่เจ้าตัวเอฟเฟกต์นะครับผมนี่เข้าไปเลยแล้วก็กดปุ่มบวกเข้าไปเลยนะครับผม อ่าเราก็จะมาเลื่อนไปข้างหลังสุดนะครับผมแล้วก็มาเลือกเป็นเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับผมโอเคนะครับ เอฟเฟกต์ตัวนี้แล้วก็มาเลือกเป็นอันนี้นะครับผมโอเค เลือกปุ๊บแล้วก็มากดตรงนี้นะครับอ่า กดตรงนี้ก็กดปุ่มบวกขึ้นมาอีกนะครับผมแล้วก็มาตรง Color Light นะครับผมก็คือตรงนี้ นี่นะครับผม Color Light นะครับผม แล้วก็เลื่อนลงไปนะครับผมเอาเป็น Effect Gamma ตรงนี้นะครับผมโอเค Gamma นะก็ มาปรับแสงตรงแกมมานะครับผมนี่พอมาหน้านี้เราก็กดเข้าไปในนี้เลยนะครับผมโอเค กดเข้าไปปุ๊บอันนี้ก็ปรับขึ้นสุดนะครับผมอันนี้ก็ปรับลงสุดนะครับ อันนี้ก็ปรับแล้วแต่ความชอบนะครับผมผมก็จะเอาสักประมาณสิบเก้าก่อนนะครับผมอ่า แล้วก็มากดตรงนี้นะครับผมโอเค กดบวกขึ้นมาอีกนะครับผมแล้วก็มาตรงที่ Effect Blur นะครับผมก็คือเบลอตัวนี้นะ นะครับผมแล้วก็มาเลือกเป็นเบลออันนี้นะครับผมโอเค ครับพอได้แบบนี้ก็กดย้อนกลับไปเลยนะครับผม แล้วก็กดมาตรงนี้นะครับโอเค แล้วให้มาเลือกเป็นอันนี้นะครับผม มาเลือกอันสุดท้ายของก็คือเจ้าตัวนี้นี่นะครับผม อันสุดท้ายนะโอเคนะครับผม อ่ามันก็จะได้ประมาณนี้แล้วนะครับผมอ่าเห็นไหมว่าท้องฟ้ามันจะมีแสงแล้วนะครับผมโอเค แล้วเราก็มาแตะตรงวิดีโอหนึ่งครั้งนะครับผมอ่าไปที่เอฟเฟกก็คือตัวนี้นะครับผมเอฟเฟกนะ อ่าหมวกเอฟเฟกขึ้นมาครับผม เลื่อนไปข้างหลังสุดครับแล้วก็จะมาเป็น เอ่อเอฟเฟกตัวนี้นะครับผมนี่เห็นไหมแล้วก็มาเลือกเป็นเอฟเฟกเจ้าตัวนี้นะครับโอเคนะครับกดเลือกไปเลยนะครับอันแรกก็ปรับให้ขึ้นสุดนะครับผมอันที่สองก็ปรับลงมาสักประมาณเก้าประมาณแปดประมาณนี้นะครับผมโอเคเห็นไหมนะครับมันจะเป็นกระพริบกระพริบแล้วนะครับผมโอเคนะครับ พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับผมเราก็มา mark เสียงครับผมนี่ก็คือมา mark จังหวะที่มันตัดภาพนะครับผมโอเค นะครับผมก็เลื่อนมาก่อนนะครับผมนี่เห็นไหม อ่ามันจะอยู่ตรงนี้ครับผมนี่เห็นไหม ปุ๊บประมาณนี้โอเคมันจะตัดตัวนี้เราก็กด mark นะครับผม ปุ่ม mark จะอยู่ตรงนี้นะครับโอเคกด mark ปุ๊บแล้วก็มา mark ข้างหน้าอีกนะครับผมนี่ เอาสักประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ mark ปุ๊บไปแบบนี้โอเคนะครับผมพอเรา mark เส้นข้างหน้าแบบนี้แล้วนะครับผมเราก็มากดตรงรูปตาตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะมาให้แบบคลิปเรากระตุกนะครับผมโอเค ไม่ให้แอปเรากระตุกนะพอแบบนี้แล้วเราก็กดเล่นนะครับผมว่าเออจุด mark ของเสียงเราอยู่ตรงไหนบ้างนะครับผมลองกดดูนะ นะครับผมจุด mark ก็อยู่ตรงนี้นะครับผมโอเคนะครับผมก็จะ mark ก่อน โอเคนะครับก็อยู่ตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับผมโอเค ผมก็ได้ปุ่ม mark เสียงแบบนี้แล้วนะครับผมก็มากดตรงรูปตาอีกครั้งนะครับผมนี่ เราก็มาตรงวิดีโอเลยนะครับผมกดไปที่เอฟเฟกนะครับผมแล้วก็บวกเอฟเฟกขึ้นมานะไปตรง Color Light นะครับผมนี่ Color Light ตรงนี้นะแล้วก็มาเลื่อนลงมานะครับผมเอาเป็นเอฟเฟกแกมมาอันนี้นะครับผมโอเค บอกมาเลยนะครับผมก็มากดเข้าไปในเอฟเฟกแกมมานะครับผมอ่าก็มาตรงเส้นสีแดงนี้นะครับผมแล้วก็กด mark นะครับผมโอเค mark เสร็จแล้วก็มา mark เอ่อข้างหน้าเส้นสีแดงนะครับผม ข้างหน้าเส้นสีแดงแบบนี้นะครับผมโอเค นะครับ mark ตรงเส้นสีขาวครับผม อ่า mark ตรงข้างหน้าเส้นสีแดงไว้ก่อนนะแล้วก็ตรงนี้ก็ mark ไปเลยนะครับผมแล้วให้ทุกคนนะครับปรับแสงตรงเส้นสีแดงขึ้นนะครับผมก็ พี่กายก็จะปรับเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับผมแบบนี้นะโอเคอันนี้ก็ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับผมอ่า ประมาณนี้นะครับผม นี่เลยอันนี้ปรับเต็มเลยก็ได้นะครับผมนี่เห็นไหม อืมใครจะปรับเต็มก็ได้นะครับผมโอเค พอปรับได้แบบนี้เราก็มาตรงนี้นะครับผมโอเคนะครับ มาตรงนี้แล้วก็ปรับขึ้นแบบนี้นะครับผมโอเค อันนี้ก็ปรับแบบนี้เหมือนกันนะครับผมนี่เอาเส้นสีขาวมาไว้ระหว่างกลางปุ่ม mark ก่อนนะ นะครับผม อ่าก็จะประมาณนี้ครับผมนี่ โอเคนะครับผม ก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราก็มาตรง layer ไอ้สีฟ้าตรงนี้นะครับผมกดไปที่เอฟเฟกครับผมมาตรง effect blur นะ อ่าปรับ blur ขึ้นอีกนะครับผมแบบนี้ให้มันดูแบบ smooth ขึ้นนะครับผมนี่ อ่าประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับแล้วเราก็มาแตะตรงวิดีโอหนึ่งครั้งนะครับผมอ่าไปที่เอฟเฟกครับบวกเอฟเฟกครับผม มาตรง effect blur นะครับผมนี่ ให้ทุกคนนะครับกดมาเลือก blur ตัวนี้นะครับผมนี่เห็นไหม ไอตัวเป็นรูปดาวนี้นะครับผมโอเค กดแบบนี้อ่าแล้วก็มาตรง effect blur นะครับผมอ่าปิดเป็นศูนย์ก่อนนะครับนี่เป็นศูนย์ศูนย์ไว้ก่อนนะ แล้วก็มา mark ตรงเส้นเอ่อสีแดงตรงนี้นะครับผมแล้วก็มา mark ตรงนี้อีกครั้งนะครับผมอ่า มา mark ตรงเส้นสีแดงตรงนี้เลยนะครับผมอ่าแล้วก็กลับมาตรงเส้นสีแดง ไอ้ตรงกลางนี้นะครับผมก็ปรับ blur ขึ้นนะครับผม นะครับปรับ blur ขึ้นเลยประมาณนี้นะครับผมโอเค พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็มา เข้าไปที่ตรงนี้นะครับผมโอเคปรับอันนี้ขึ้นแบบนี้นะครับผมนี่เห็นไหม นะครับผมก็ปรับขึ้นแบบนี้นะแล้วเราก็กดตรงวิดีโอเหมือนเดิมนะครับผมอ่าไปที่เอฟเฟกครับผมบวกเอฟเฟกขึ้นมานะไปตรง blur นะครับผมนี่ blur นะแล้วก็มาเอาเป็น motion blur นะครับผมก็คืออันนี้นะโอเคนะครับผม motion blur ก็ได้แบบนี้แล้วนะครับผมโอเคนะครับผมต่อไปก็จะเป็นการทำกระตุกนะครับผมแล้วก็กดมาตรงวิดีโอเลยนะครับผมแล้วก็มากดตรงที่ไอ้เจ้าตรงนี้นะครับผมนี่เห็นไหม นะครับผมแล้วก็มา mark นะครับผม mark อันแรกนะครับผมอยู่ตรงเส้นแดงนะอันที่สองก็ mark ตรงเส้นแดงที่สามก็ mark เส้นแดงนะครับผมแล้วก็มาตรงเส้นแดงตรงนี้นะครับผม ก็มาบังคับอันที่สามนะครับผมก็คือตัวนี้โอเคนะครับบังคับมันเข้ามาเลยนะนี่ปรับเอ่อไอเลื่อนเข้ามาสักประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับผมนี่ประมาณนี้โอเคนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับผมเห็นไหมก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มาปรับตรงนี้นะครับผมนี่เห็นไหมอันที่สองเลยนะปรับให้มันเอียงนะครับผมเอียงตามใจชอบนะพี่กายก็สักสองนะครับผมนี่ นะครับผมจะสองเอาสามก็ได้นะประมาณนี้เดี๋ยวพี่กายขอเอาสามดีกว่าครับผมแล้วก็มาอันที่แรกนะครับผมแล้วก็ลากมันขึ้นมาแบบนี้นะครับผมเห็นไหม นี่ครับผมโอเคนะครับลากมันเข้ามาเลยนะ นะครับผมโอเคนะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับผมโอเคปึ๊บแบบนี้แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับผมโอเคตรงนี้ก็ลากมันมาฝั่งขวามือครับผมนี่แบบนี้ลากมันออกมานะครับผม อันนี้พี่กายขอลากก่อนนะครับผม นี่เลยลากมันมามากเลยนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็ปรับลงมาเอียงเป็นสักลบสามประมาณนี้นะครับผมโอเคลบสามนะครับผม อ่าส่วนอันนี้ก็เป็นซูมเข้าอีกนิดนึงนะครับผมนี่เห็นไหม นะครับซูมเข้าอีกนะครับผมเอออันนี้มันยังไม่พอดีนะครับผมแล้วก็ ทำการเลื่อนไปอีกนะครับผมประมาณนี้โอเคนะครับผม ส่วนอันนี้ก็ เอ่อปรับเลื่อนมันกลับมาที่เดิมนะครับผมนี่ นะครับเลื่อนมาที่เดิมนะแล้วก็ขยายออกเท่าเดิมนะครับผมอันนี้ก็ปรับเป็นศูนย์นะครับผมนี่ ปรับเป็นศูนย์แล้วก็ขยายออกนะครับผมนี่ นะครับผมขยายออกให้เป็นเหมือนเดิมอ่ะโอเคนะครับพอได้แบบนี้แล้วเราก็มาตรง ไอ้ระหว่างกลางปุ่ม mark นะครับผมก็กดเข้ามาที่ตรงนี้เลยนะครับผมโอเคกดเข้าไปเลย แล้วก็ปรับขึ้นแบบนี้นะครับผมโอเคอันนี้ก็ปรับเหมือนกันนะครับผมนี่แบบนี้ นะครับ ปรับแบบนี้นะครับผมอันที่สองก็ทำเหมือนกันนะครับผมเข้ามาปรับแบบนี้เลยนะครับผมโอเค ปรับแบบนี้ไปเลยนะ อันนี้ก็ปรับนะครับผม โอเคนะครับพอเราปรับเสร็จแบบนี้แล้วนะครับผมเราก็กดตรงวิดีโอหนึ่งครั้งนะครับผมบวกเอฟเฟกต์นะครับผมแล้วก็กดบวกเอฟเฟกต์มาอีกครั้งนะครับผมแล้วก็เลื่อนมาตรงไอเอฟเฟกต์ตัว D นี้นะครับผมนี่ตัว D นี้นะ นะครับผมแล้วเลื่อนไปข้างล่างสุดนะครับผมมาเลือกเป็นเอฟเฟกต์กำแพงนะครับผมโอเค เปิดแบบนี้แล้วก็มากดตรงเอฟเฟกต์กำแพงนะครับผมอ่ามากดเปิดตรงนี้นะครับผมนี่เห็นไหม กดเปิดตรงนี้นะครับผมโอเคนะครับ แล้วก็กดมาตรงนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับค่อนข้างที่จะเร็วหน่อยเพราะว่ามันไม่มีอะไรมากนะผมกดบวกเอฟเฟกต์มาก็กดเปิดแค่นั้นแล้วก็เดี๋ยวผมขอเปิดรูปเต่านี้ก่อนเพื่อที่เปิดเอฟเฟกต์นะ นะครับผมอ่า วันนี้นะครับผมโอเคนะครับผม วันนี้นะอ่า ก็จะเป็นกระตุกแบบเอียงที่ทุกคนต้องการแล้วนะครับผมอ่าแบบนี้เลยนะครับผมก็ คลิปสอนกระตุกก็มีเพียงแค่นี้นะครับผมที่ชอบก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ